เรายังคงตามมาชมนะคะแม่เกษลินและก็น้องหอมแดงนะคะ น้องหอมแดงเห็นไหมคะนี่ค่ะดิชาพามาชมที่น้องอยู่นะคะ ตอนนี้คุณแม่เกษลินก็ขึ้นมากินหญ้านะคะ ตอนที่มากินหญ้าช่วงเวลาที่มานี้ก็คือว่าประมาณบ่ายสองนะคะ ที่นิชามาเพราะว่ามันจะมีช่วงเวลาของการที่เขาขึ้นมาจากในน้ำถ้าอยู่ในน้ำก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะอันนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าน้องหอมแดงนี่นอนตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเขาขึ้นมาตามแม่เขาเฉยๆนะคะ เขาไม่ได้มากินหญ้า แต่ว่าคุณแม่ของเขากินหญ้านะคะ นี่คือแม่เกษลินก็กินหญ้านะคะฮิปโปโปเตมัสนี่กินหญ้าเป็นอาหารนะคะ ส่วนน้อง หอมแดงก็นอนค่ะนอนอยู่ตรงนั้นนะคะ นอนอย่างมีความสุขนะคะ วิถีชีวิตของคุณหอมแดงค่ะ น้องหอมแดงนะคะ จะนอนนะคะ นอนตลอดเลยค่ะ ถ้าคุณแม่ขยับถึงจะขยับนะคะ ถ้าคุณแม่เดินออกไปห่างปุ๊บเขาก็จะลุกตาม แต่ก็มานอนเฝ้าอีกเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่ก็มีหน้าที่กินหญ้าไปกินหญ้าไปน้องหมูแดงก็มีหน้าที่นอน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 นะคะ น้องหอมแดงเอาแต่นอนนะคะ น้องหอมแดงเอาแต่นอนนะคะเขาก็ยังเป็นเด็กน้อยถ้าเปรียบเทียบก็คือเด็กน้อยนั่นเองนะคะ เพราะว่าอายุก็ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนดีนะคะ ก็จะนอนเป็นส่วนใหญ่นะคะ คุณแม่เกษลินก็จะกินหญ้าไปพลางๆก่อนเวลาที่เข้ามาชมน้องจะมีช่วงเวลานะคะ ถ้าเกิดไปไม่ตรงช่วงเวลาเขาก็จะอยู่ใต้น้ำซึ่งก็จะมองเห็นไม่ชัดแล้วก็ไม่เด่นนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าอยากจะเจอน้องให้ได้เดินไปเดินมากับคุณแม่ก็จะต้องมาในช่วงเวลาที่เขาทานอาหาร ทานหญ้าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ช่วงเช้าก็จะมีช่วงประมาณตั้งแต่อ่าเจ็ดโมงถึงแปดโมงครึ่งนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมากินหญ้าแล้วก็จะเป็นช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณบ่ายโมงครึ่งมาถึงบ่ายสองนะคะกว่าๆนะคะ ช่วงนั้นนะคะ หลังจากนั้นแล้วพอเขาอิ่มเขาอะไรเขาก็จะลงไปอยู่ในน้ำเพราะว่าฮิปโปก็ชอบน้ำเนาะคุณแม่ก็กินไปค่ะกินหญ้าไปสบายใจไปนะคะ ส่วนน้องหอมแดงก็นอนค่ะน่ารักน่าเอ็นดูไหมคะดูสิคะน่ารักน่าเอ็นดูมากๆท่านอนตัวกลมเลยค่ะ ตัวกลมมากๆค่ะ หอมแดงตัวกลมน่าเอ็นดูเอ็นดูค่ะ เห็นไหมคะ ความน่ารักน่าชังของน้องหอมแดง น่ารักมากๆค่ะ หอมแดงหน้าศรีสะเกษสวนสมเด็จนะคะ จังหวัดศรีสะเกษสวนสัตว์ศรีสะเกษค่ะ หอมแดงตัวน้อยก็เป็นชื่อที่ได้รับการโหวตและก็ตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะน่ารักไหมคะก็ยุกขยิกขยุกขยิกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตื่นตื่นขยุกขยิกพลิกตัว แต่ไม่ลุกนะคะ ตื่นแล้วก็พลิกไปพลิกมาก็นอนอีกเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ ความน่ารักค่ะ คุณแม่เกษลินก็น่ารักนะคะ หอมแดงนี่เอ็นดูเอ็นดูค่ะ ดูสิคะดูสิคะนี่เห็นไหมคะพลิกท่าไปมานะคะหาคุณแม่นะคะพลิกท่าไปมาหาคุณแม่นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกๆคนโอ้ยนะคะยิ่งถ้าได้ไปเห็นตัวจริง ๆนะคะ ของเขาแล้วก็จะรู้สึกหลงรักเขานะคะ เพราะว่าเขาน่ารักจริง ๆ ตัวกลมเกลี้ยงนะคะ นี่นะคะบอกได้เลยว่าตัวน้องน่ารักมากๆนะคะ